เมื่อกี้หายเลย เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้หายไปเลย เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เมื่อกี้มันหลุด แม่อ้ำสงสัยว่าก้นชิมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย นะลูก ก้นชิน่าจะมีปัญหา เอาใหม่เอาใหม่เรามาบอกฝันดีก่อนเรามาบอกกุ๊ดไนท์กันก่อน เมื่อกี้มันหลุดแม่อ้ำจับชิแล้วทีนี้มือไปโดนโทรศัพท์ ชิน่าจะมีปัญหาเนี่ย ตรงนี้มันแดง แดง ที่เป็นอะไรมันเป็นแดงๆอะค่ะ ฮะ โอ้ยพา FC นอนก่อน โอ้ย โอ้ยแม่ตกใจ ไม่ใช่ เสียงเขาทำงานกัน เขาทำงานกันลูก มาบอกกุ๊ดไนท์ก่อนมาเร็วเร็วเร็วมา แม่จะไปทำงานเหมือนกัน แมวอะ เสียงแมว ดุแต่ในบ้านนะคะ แล้วแม่อุ้มถ้าแม่ไม่อุ้มจะไม่กล้าหือเลย มามามาชิ เอาอย่าเอิญยากหลาย ถ้าเรียกไม่มาจะพาไปอาบน้ำจริงๆนะ มาก่อนมาตรงนี้ก่อนเร็วๆมาบอกฝันดีก่อน FC จะนอนกันแล้ว อีแม่ก็จะไปอาบน้ำนอนคือกันโอเวอร์แมนไปอาบน้ำทำงานคือกัน มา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  บอก FC ก่อน FC ชิอยู่เมืองนอกเยอะนะ แต่ว่าพิมพ์มาแม่อ้ำก็อ่านบ่ออก ทั้งคนไทยทั้งต่างชาติค่ะ อึ๊บเนี่ย ดูหน้าก่อนสาวมั่นนะคะหน้านี่มั่นมาก ฮะ บ่พอใจแล้วเนาะ บังคับเขาเนาะ เบิ่งหน้าโลด เบิ่งหน้าหมาบ่พอใจแม่โลด โอ้ย เอา เออ เอา โอเค โอเค บอก FC ฝันดีก่อน Good night ค่ะ พา FC นอน เอา อยู่เมืองนอก ตอนนี้เขากำลังจะนอน ใช่ไหม ชิงง จะนอนอะไรแม่ตอนนี้ ก็หลอกให้ FC นอนก่อนนะคะ แฟนเพจฝันดีค่ะ <laughs> เมือง เสียโลดนะ ชิ เสียอีแม่นี่นะ แกล้งนอนไปก่อน แกล้งหลับไปก่อน นะ FC ฝันดีค่ะ แฟนเพจฝันดีนะคะ อาชีฝันดีนะคะ ชีหลับตาค่ะ แกล้งหลับไปก่อน แกล้งหลับไปก่อน หลับตาให้สนิท สนิทอีก สนิทอีก เออนะ เชื่อแม่ เชื่อแม่ เออ ตั๋วไปก่อน ตั๋วไปก่อน เอา หลับตา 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 หลับดีๆ แม่ลูก หลับดีๆ หลับดีๆ อาชีหลับตาค่ะ หลับให้สนิทเลย เดี๋ยวเขาไม่เชื่อ สนิทอีก สนิทอีก เออนะ ตั๋วไปก่อน เออ เอา หลับตา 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 หลับตาก่อน หลับตาก่อน หลับได้ไหมล่ะ มันบ่แม่นยามนอนเนาะ ตั๋วไปก่อนนะแม่ลูก ตั๋วไปก่อนนะแม่ เออ แกล้งหลับไปก่อน แกล้งหลับไปก่อน เอาใหม่ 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 อาชีหลับตาค่ะ เอา หลับได้ไหมล่ะ หลับอีก สนิท สนิทเลย นานกว่านั้นนิดนึงเขาไม่เชื่อ ฝันดีค่ะ Good night ค่ะ หลับให้สนิทกว่านั้นอีก สนิทอีกไม่ได้เหรอ สนิท สนิทเลย อุ้ย ถอนหายใจ เออ เขาหลับกันหมดแล้วแหละ เขาพา FC นอน เขาพา FC ต่างประเทศนอน หลับกันหมดแล้วล่ะ ทำไมรูปนี้เหมือนมนุษย์ต่างดาวเลยฮะ ท่านี้เหมือนมนุษย์ต่างดาวเลยอะ เขาพา FC นอนค่ะ พา FC อยู่เมืองนอกนอนก่อน เก่งมากลูก ป่านนี้ FC เขาหลับหมดแล้ว โอ้ย ชี่คนเก่งเนาะ ชี่คนเก่งของแม่เนาะ เก่งเนาะ เก่ง จุ๊บทีนึง จุ๊บทีนึง เก่ง คนเก่ง ให้พา FC นอนก็ได้ เห็นไหม โอ้ย ลูกผู้ใดก็เก่งแท้ เก่งคืออีแม่ โอ้ย เขาไม่ง่วงค่ะ เขาพา FC เขานอน FC ต่างชาตินะ ต่างประเทศนะ ตอนกลางคืนก็พา FC เมืองไทยนอนอะนะ ตอนเช้าก็พา FC ต่างชาตินอนอะนะ ต่างประเทศอะนะ อยู่เมืองนอกนะ เอา สิหลับนำเขาติบัดนี้ ไปแล้ว แม่อ้ำไปอาบน้ำทำงานก่อน